สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nui san in Tokyo นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็กลับมาพบกับการรีวิวของจาก Amazon อีกแล้วนะครับพอดีว่าหนุ่ยได้สั่งซื้อตัวที่ห้อยคอเหมือนเอา GoPro ของเราเนี่ยเอามายึดติดกับอุปกรณ์ตัวนี้และอุปกรณ์ตัวนี้สามารถที่จะมาห้อยคอเรานะครับเพื่อที่จะ เวลานั้นเราก็สามารถที่จะถ่ายทำเวลาเราขี่จักรยานหรือว่าเราเดินไปในสถานที่ต่างๆนะครับแล้วคราวนี้เนี่ย ก็อุปกรณ์นี้ก็จะสะดวกมากๆเลยสำหรับการเดินทางแล้วก็ record ไปด้วยโดยที่หนุ่ยไม่ต้องแบบมาถือตัวกล้อง GoPro ตลอดเวลานะครับซึ่งอันนี้หนุ่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะในการทำคลิปวิดีโอของหนุ่ยเพื่อที่จะได้ถ่ายภาพบรรยากาศเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมได้มากขึ้นต่อไปด้วยนะครับ แกะมาแล้วนี่ก็คือของของเรานะครับ ก็ดูเขาก็ห่อมาดูโอเคเลยทีเดียวนะครับเนี่ยก็จะมี แนบ กระดาษพับมาด้วยนะครับ นี่นี่ก็คือสินค้าที่เราได้สั่งซื้อมานะเราก็แค่เอา GoPro ที่ตั้งอยู่ตอนนี้นะครับเราก็สามารถมาล็อกกับตัวนี้ได้เนาะ ชึบ ประมาณนี้นะมันก็สามารถที่จะ ห้อยตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยที่จริงเขามีตัวเหมือนที่ล็อกมือถือมาให้ด้วยนะนี่ นะเราสามารถที่จะที่จริงล็อกมือถือแล้วก็อย่างนี้ไปก็ได้นะหรือว่า เนี่ยถ้าหากว่าเป็น GoPro ก็แค่ปลดล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็เอาตัวที่ล็อกของ GoPro มาใส่ก็เรียบร้อยแล้วครับโอเคสำหรับรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะได้ไปดูเช้าวันพรุ่งนี้หรือว่าวันไหนเดี๋ยวหนุ่ยก็จะ record แล้วก็เอามาลงรวมกับคลิปวิดีโอนี้นะครับว่าสภาพเวลาหนุ่ยเอาออกไปใช้งานจริงแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการทดสอบตัว กล้องตัวอุปกรณ์ที่เอาไว้ห้อยคอไว้ในตัวเลยนะครับ ส่วนอันนี้เราก็ได้กล่องมาอีกสองกล่องแล้วนะครับตอนนี้ก็มาจาก Amazon ทั้งคู่เลยนะอันนี้หนุ่ยก็ซื้อเป็นถุงเท้าเอ่อแล้วก็ถุงมือนะครับสำหรับในช่วงหน้าหนาวตอนนี้นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ ที่ยึดโทรศัพท์มือถือกับจักรยานนะครับโอเคสำหรับอันนี้เราก็จะมาแกะรีวิวตัวนี้กันนะครับ เอออันนี้เปิดยังไงนะอ่านี่เห็นไหมอันนี้มันก็จะมีเป็น ให้ Open แบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่ได้มาแล้วนะอันนี้เป็นก็ เป็น ที่ยึดโทรศัพท์มือถือกับจักรยานนะครับ ก็ made in China เนาะ นี่ก็คืออุปกรณ์ข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้ยึดกับตัว แฮนด์จักรยานนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นที่ยึดโทรศัพท์มือถือของเราก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ในส่วนของอีกกล่องนึงนะครับ แน่นอนว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของถุงมือแล้วก็ถุงเท้านะครับ อ่า สินค้าแรกนะครับก็จะเป็นเจ้านี่เลย เป็นถุงมือนะครับ ไซส์ L เนาะ อันนี้เนี่ยก็เอาไว้ใส่ กันหนาวนะครับทุกคน นี่หนุ่ยก็ได้ถุงมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะอุ่นดีนะเวลาขี่จักรยานนะ แล้วก็ ลักษณะของมันไซส์ของมันก็พอดีนะ จากที่หนุ่ยได้วัด แล้วก็เอาไปเทียบกับที่เขาอันนี้มานะ อันนี้คือเราสามารถที่จะกดโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับทุกคน ตัวนี้เราสามารถสัมผัสหน้าจอโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตหรืออะไรก็ได้นะครับ หรือสัมผัสหน้าจอ GoPro ที่หนุ่ยใช้อยู่เนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงเท้านั่นเองนะครับ ถุงเท้าก็จะมี หลากสีนะ น่าจะมีห้าคู่ ถ้าหนุ่ยจำไม่ผิด ประมาณนี้ สำหรับถุงมือถุงเท้าราคารวมกันก็จะประมาณ สามพัน เยนนะครับ ส่วนตัว ที่ยึด โทรศัพท์มือถือกับจักรยานอันนี้เนี่ยก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ อืม น่าจะประมาณไม่ถึง หนึ่งพัน เยนนะครับ ประมาณ แปดร้อย หรือ เก้าร้อย เยนนี่แหละนะครับ แล้วก็จัดส่งฟรีทั้งคู่ด้วยสมาชิก Amazon Prime ครับผม ครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับ ถูกใจชอบใจวิดีโอของหนุ่ยนะครับ อยากให้หนุ่ยทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปก็สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถึงแล้ว